ไปเราด้วยดิ คนสามนี่ไม่ใช่คนสุดท้ายอะนะแล้วก็อะไรเนี่ยดูดิโอ้โหเอาของมาเยอะเนี่ยแค่จะแอบแม่มาเมกาฮาร์เบอร์แลนด์ที่เมกาบางนาต้องเอาของมาขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ให้ไปไม่ใช่เหรอ
เออน่ะก็เดี๋ยว
ไปเคลียร์ที่
วางแผนที่โรงแรมนั่นแหละ
ไปโอเค
นี่ทุกคนหนีแน่ไปเร็วไปทางนู้นไปทางนู้น
แล้ว
ทางนู้นทางนู้น
เผลอแล้ว
เร็ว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 
ไปเร็วไปเร็ว
ไหวไหมคะ พอดีว่าคนไข้ลืมถังออกซิเจนไว้ด้านในค่ะ
แล้วเราอ่ะ
ติงทำมาเป็นกวาดบ้านแล้วกันเดี๋ยวพี่มาเข้ากะดึก
ไปไปไป
เบอร์อะไรนะ มาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เอามาเก็บขยะค่ะ
โอเคไปเก็บขยะดีๆเลยนะเก็บขยะดีๆเลยนะ เอาไปทิ้งให้สะอาดเลยนะ ไม่รู้เรื่องเลยแม่บ้านใหม่นี่
นี่ ครับผมเป็นรปภใหม่ครับมาทำงานวันแรกไปเดินตรวจ สวัสดีครับ
วันนี้อะไรแม่บ้านก็ใหม่รปภก็ใหม่
เราจะทำยังไงกันดีเราถอดเสื้อไปตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปเล่นเลยไหม
จริง
ไป
ไม่ work
แอบ ขึ้นไปเร็วๆดี
อย่าทำให้แบบคนอื่นเขารู้
ทำเนียนๆไว้ทำเนียนๆไว้ไปเร็วไปเร็วนะ
เดี๋ยวห้ามปิดห้ามแม่เราจะทำยังไงดีอ่ะ
แล้วมาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแต่ว่าที่นี่ก็มีของกิน
โอ้ ของกินอร่อยด้วยแต่ว่ายังอยากอยู่ไง
อะไรอ่ะไปข้างนอกดีกว่า
อยากกินอาหารที่นี่อาหารที่นี่แบบสปาเกตตี้คาโบนาร่านั่นแหละไปเถอะไปเล่นต่อ
เราไม่ออกเหรอ
ไป
<laughs> ไม่มีใครอยู่แล้วทีนี้ก็เป็นที่ของเราแล้ว <laughs> เอ๊ะลองไปเช็คตรงนู้นก่อนดีกว่าเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ มุมนู้นน่าสนใจนะเนี่ยต้องจัดสักหน่อยแล้ว <laughs> ถิ่นใครเป็นถิ่นใครให้มันรู้ซะบ้างใช่ไหม ตอบสิตอบ อ้าวไม่มีใครสักคน ทีนี้ นึกว่าจะมีคนปะโถเอ้ยไปเล่นตัวอื่นก่อนดีกว่า จะมีใครกล้าแหยมล่ะ อะไรกัน นี่ตัว ใครกัน มันกล้ามาแหยมกับเรากล้าล้วงคองูเห่าหางกระดิ่งเลยเหรอนี่มันต้องเจอ
เงียบๆพี่เห็นว่ามีตู้อาหารมีไมโครเวฟด้วย
จริงเหรอ
ไปเลย
เดี๋ยว
รปภอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปก่อนเงียบเงียบ
เราปลอมเป็นตัวเป็นนินจาไหม
แบบเรานี่นะย่องเบาอยู่แล้วโอ้ติ้งตู่โคตรเหม็นอะ
ลุกแล้วมองใช่ไหม
เร็วของกินกัน
ดูให้ดู
เดี๋ยวนี้
เอานี่เร็วหยิบให้ด้วย
เดี๋ยวนี้ดีกว่า
โอเคเร็วเร็วรีบไปเร็วรีบไป
ไม่อยากรู้เนี่ยว่าฮาร์เบอร์แลนด์มีของกินอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย กับข้าวที่นี่อร่อยมาก
โอ้ยบรรยากาศมันเงียบสงบดีจริงๆเลย เฮ้ย คนหรือเปล่านะ ไม่ได้ละ โอ้โห อย่าหนีนะโอ้โห เฮ้ยบังอาจมาแย้งข้า เด็กน้อยเฮ้ย ไอ้เด็กน้อยโอ้ย เอาเฮ้ยสี่คนนี้เฮ้ยมาไหนวะ
รปภมา
หนีไปไหน ลงมา
ไม่
ลงมา
ไม่
จะลงดีหรือจะ
จะฟ้องแม่นะ
โอเคงั้นไม่ตามละบ้าหรือไง หายไปไหนแล้ววะ
พี่เมื่อกี้หนูเห็นพี่เขาวิ่งไปทางนู้นอะไปห้ามจับหนูนะหนูจะไปลงเดี๋ยวให้
โอเคขอบใจมากทางนี้เหรอ
ไม่เอา
ลงมาด้านล่างลงมาด้านล่าง
เฮ้ยไปไหนกัน
ไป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  เฮ้ยลงมาไวใช่ไหม ไปเร็วเร็วเร็วต้องไปก่อน
ทีนี้ก็ ขอไปตามล่าไอ้เด็กพวกนั้นละ
ไปเร็ว พี่รปภเจอกันแน่
บอก
มาดิ
มาดิ
เฮ้ย ท้าทายเหรอ มาเจอกัน
อยากไล่ตามทันมากใช่ไหมเจอกันแน่ มาดิ
เร็วๆพี่รปภตามมาแล้ว
อะไรวะลงมาโผล่ที่กล้วยเฉยลงไปก่อนแล้ว
โอเคแล้ว
ไปไหนกัน เฮ้ยจะหนีไปไหน
ปล่อย
พี่อะคิดว่า เราอะสารภาพกับพี่รปภเหอะไม่เอาแล้วพี่
ผู้ปกครองอยู่ไหน ไปเรียกผู้ปกครองมาเดี๋ยวนี้ ไปเรียกมา
หายไปไหนมา
ไปอยู่
ถ้าไม่มีคนไปบอกว่าเห็นเด็ก แอบเข้ามาเนี่ยนะแม่จะหาเจอไหมเนี่ย เด็กๆเข้ามาในสถานที่โดยไม่ได้รับอนุญาตขอโทษคุณรปภเขาด้วย แล้วถ้าอยากมาเล่นตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะ
ที่นี่นะคะก็คือเมกาฮาร์เบอร์แลนด์เมกาบางนานะคะที่ศูนย์การค้าเมกาบางนา ที่ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นสนามเด็กเล่นในโลกใหญ่ติด1 ใน 5 อันดับโลกเลย เครื่องเล่นสุดมันในธีม Happy Farm ฟาร์มมหาสนุก ถ้าใครอยากมารับรู้ความสนุกนะคะต้องมาที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์เมกาบางนาดินแดนแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัว ใครอยากมาค่ะที่ศูนย์การค้าเมกาบางนาชั้นหนึ่งหน้าบริเวณโฮมโปร อย่าลืมมาเล่นกับโยโย่นะ มาเล่นกันเยอะๆนะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์เมกาบางนาค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมวิ่งไล่จับพี่วินเนอร์กันนะคะทุกคนก็คือ3-1นะคะเพราะว่าพี่วินเนอร์วิ่งเร็วมากๆนะคะเริ่มไป1
10 วินะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป เร็วๆสิทันนะคะ พี่วินเนอร์มาให้จับซะดีๆที่ไหนอะ ที่ไหนนะ ไปไหนแล้วแม่ไปอยู่นู้นไปเอาไว้ มาเดี๋ยวนี้ มาดิ พ่อมาเลย มันนี่นะ เต้นปะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อ้าว เห็นแล้ว ไปเลยพี่น้องไปแล้วอ่ะไป พี่วินเนอร์อยู่บนนี้ พี่วินเนอร์อยู่บนนี้ ทางไหน
เมื่อกี้
นั่น อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย พี่วินเนอร์ ตอนนี้นะคะพี่วินเนอร์หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคนอยู่ไหนอะ เราใส่เสื้อสีครีมอะ
พี่วินเนอร์ไม่ใส่เสื้อแบบ
สีเราอะ
หายไปไหนเนี่ย จริงเหรอ เออคิวน้องบอกว่าเหมือนเห็นอยู่แถวตรงนู้นอะ
ใช่เจอกันแน่
นู้นไงอยู่นู่นนู้นไงอยู่นู่น เจอแล้ว พี่วิน ไม่ได้กินหรอก
ถ้ามันไม่ทางตันก็ไปได้อยู่
รู้ไหมเดี๋ยวคะ
ไม่
โย
น้ำ
เห็นไหมมาเล่นด้วย มาเลย พี่วิน พี่วิน ซีวีจังแน่ หายไปไหนแล้วอ่ะ ดักของนู้น ตอนนี้เหยื่อไม่รู้ตัว
พี่วินห้าหายไปไหนไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอ
พี่คะเมื่อกี้พี่เสื้อสีครีมวิ่งไปทางนี้ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
หายไปไหนหาไม่เจอ เจอแล้ว พี่บ่าว พี่บ่าว พี่บ่าว
เอาอองตองหายไปไหนครับ
เธอ เห็นพี่วินเนอร์ไหม
พี่ตัง
จับได้แล้ว
ต้องหายไปไหนแล้ว
มาแล้ว
เร็วเร็ว วิ่ง
ได้แล้ว
พี่ไม่ได้หรอก มานี่พี่นะมานี่มา
ไปบอกบอล แต่ด้านบนนะคะไม่มีบอลนะคะเราจะให้มันตกมาที่วินเนอร์นะคะทุกคน
อ้าวแล้วยืนเยอะมา มันไม่ตรงอ่ะ อย่าเร็ว พอแล้วพอแล้วหยุดวิ่งได้แล้ว
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบนะคะ และอยากมาดูความสนุกนะคะ มาได้ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์เมกาบางนานะคะ ที่ศูนย์การค้า
ใช่ครับ สนุกมาก
เมกาบางนาทางเข้าชั้น1หน้าโฮมโปรค่ะ
ใหญ่มากครับ
ดินแดนแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัว เย้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย